ครับกับสวัสดีกันเช่นเคยนะครับกับท่านผู้ชมช่องชุมพลคนรากหญ้าคือเก่าเนาะครับ นี่ก็ช่วงเป็นช่วงเช้าๆเนาะครับเข้าสวนมาเดี๋ยว สิมาพาพี่น้องเนาะครับมาอัปเดตเบิ่ง สวนฝรั่ง บ่แม่นสวนเนาะครับเป็นฝรั่งบนคันนาเล็กๆของเฮาเนาะครับปลูกไว้ก็บ่กี่ต้นเนาะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ เริ่มออก ผลผลิตเนาะครับในช่วง รุ่นแรกของปีเนาะครับเดี๋ยวก็ไปเบิ่ง แล้วก็ไป สิอธิบายไปนำเนาะครับ วิธีการ เฮ็ดให้ฝรั่งนี่มันติดลูกอยู่ตลอดเนาะครับของเฮาก็ได้เก็บขายอยู่ตลอดเนาะครับบ่มีการเฮ็ดเป็นรุ่นเนาะครับ แต่ว่า จะมารุ่น มากหรือรุ่นน้อยนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะครับ ช่วงนี้ก็จะพอได้เก็บพอได้ห่ออยู่เนาะครับ เดี๋ยวก็ไปเบิ่งนำกันครับ สภาพสวนตอนเช้าๆต้นกล้วยก็จะในหนาแล้งก็จะประมาณนี้เนาะครับก็ บ่ได้ ดูแลกันอะไรมากมายเนาะครับกล้วยเฮาก็พอได้อยู่ได้กินเนาะครับ ข้างล่างนี่จะเป็นต้นข่าเนาะครับ ปลูกพืช หลายสั้นเนาะครับนี่เป็นต้นมะม่วงเนาะครับกับต้นกล้วยก็จะมีข่า ก็ได้สับขาย อยู่ตลอดเนาะครับ นี่ครับจะพามาอัปเดตเบิ่งสวนฝรั่งสวนเล็กๆนะครับ เป็นฝรั่งบนคันนานะครับนี่ครับคันนา แต่ก็อาจจะเป็นคันนาที่ใหญ่เนี่ยนะครับ นี่จะไปเป็นคลองใส่ไก่นะครับ ที่เฮาขุดไว้นะครับ นี่ครับ ฝรั่ง อายุนี่จะประมาณปีกว่านะครับต้นนี้เนาะครับเพิ่งปลูกไปนะครับ ก็จะมี นี่ครับปลูกเสริมใหม่นะครับ ก็ต้นเก่าเขาตายไปเนาะครับบ่รู้ว่าด้วยสาเหตุหยังนี่ก็ปลูกได้สองเดือนครับ นี่ครับ ก็เพิ่งให้ปุ๋ยไปเนาะครับเอ้าต้นเล็กๆช่วงนี้เขาจะบำรุง ด้วยการให้ปุ๋ยสิบห้าวันให้ครั้งหนึ่งเนาะครับ ครับฝรั่ง เดี๋ยวนี้จะมีอยู่ สิบต้นเนาะครับ ไปนี่เนาะครับแค่สิบต้นเนาะครับเบิ่งสภาพเอาเนาะครับ สงสัยก็ต้อง ได้หาไม้ค้ำแน่นอนเนาะครับ ต้นนี่ก็ จะได้อายุประมาณ สองปีแล้วเนาะครับสองปีเศษๆแล้วนะครับ ครับ เบิ่งลูกเนาะครับอาจจะย้อนแสงไว้หน้อยนึงเนาะครับ เห็นของมันท่านเนาะครับที่ปลูกไว้กะ ช่วงนี้บ่ เป็นหน่วยเนาะครับที่เพิ่นปลูกไว้แถวแถว บ้านเนาะครับ ครับ วิธีการเฮ็ดให้เขาติดลูกอยู่ตลอดนี่ง่ายๆนะครับนี่ แมลงกัดกินใบเนาะครับ ปล่อยไปเนาะครับเพราะว่า ก็บ่ได้ส่งผลหยังมากมายเนาะครับช่วงนี้แมลงสร้างเยอะเนาะครับ ครับ ที่เห็นติดดอกติดลูกเยอะๆนี่ก็เพราะนี่ครับเราจะทำการแต่งกิ่งอยู่ตลอดเนาะครับ ถ้ากิ่งนี้เนาะครับออกมา บ่มีดอกออกมานำเนาะครับเราจะตัดเนาะครับ เราจะทำการตัดเขียวต่อน้ำตาลเนาะครับ นี่ครับ พอตัดแล้วเขาก็จะ แทงยอดใหม่เนาะครับพร้อมดอกออกมาเนาะครับ นี่เป็นวิธีการเฮ็ดง่ายๆเนาะครับ ของทั้งสวนเนาะครับจะได้มีฝรั่ง ได้ห่อได้เก็บอยู่ตลอดนะครับนี่ครับ ต้องหาไม้ค้ำแล้วเนาะครับ อีกจักหน่อยพอลูกเขาเริ่มใหญ่ขึ้น จะได้หาไม้ค้ำเนาะครับการให้น้ำเนาะครับการให้น้ำก็จะ สองวันให้ครั้งเนาะครับ การทำฝรั่งสิจะให้ ออกดอกออกผลนี่เขาต้องมีความสม่ำเสมอเนาะครับ ปุ๋ยนี่จะให้ต้นที่ใหญ่แล้วนี่จะให้ เดือนละครั้งนะครับเป็นปุ๋ยสูตรเสมอเนาะครับ ปุ๋ยคอกเขาก็จะใส่สามเดือนใส่ครั้งหนึ่งเนาะครับ สำหรับปุ๋ยคอกเป็นขี้งัวเนาะครับ ครับ ค่อนข้างจะดก นะครับ ความสม่ำเสมอนะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นเนาะครับสำหรับการปลูกฝรั่งเนาะครับ ต้นนี้นะครับเมื่อเบิ่งก็จะ แปลกตาก็มูเนาะครับ เพราะว่าเป็น ต้นนี้เป็นฝรั่งพันธุ์ สาลีทองนะครับที่ปนมูมากนะครับลูกเขาจะลี่ๆยาวๆนะครับ ก็ พอหมดรุ่นแล้วเขา บ่ออกดอกต่อนะครับก็เลยได้ทำการ ตัดแต่งกิ่งไปนะครับประมาณ อาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับพอเท่าตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับ เบิ่งใกล้ๆกันอาจจะบ่ชัดนะครับนี่ครับ เขาจะแตกตานะครับแตกยอดออกมานะครับ บางคนกลัวเขาตายนะครับ บางคนบ่กล้าตัดนะครับมันเป็น วิธีการทำสาวนะครับบ่ บ่กล้าตัดนะครับย่านเขาตายนะครับ บ่ต้องห่วงครับนี่แตกตาออกมาแล้วนะครับ ต้นฝรั่งยิ่งตัดยิ่งแตกนะครับ แฟนผมมาเจอนะครับ บอกว่าเขาย่านกลัวมันตายนะครับ เขาบอกว่าทำไมถึงตัดนะครับ เพราะว่าคนที่บ่รู้กะบ่รู้นะครับ ตัดไปเลยนะครับนี่ครับ ต้นเล็กๆนะครับอายุปี ปีเศษๆเนาะครับนี่ ดอก ผลนี้ดกมากนะครับจนได้ ต้องได้เด็ดทิ้งนะครับ ครับอยู่กับความสม่ำเสมอนะครับบางคนว่าต้นเล็กๆบ่ควรเอาลูกไว้เยอะนะครับ มันอยู่ที่การบำรุงนะครับ อยู่ที่การให้อาหารของเฮานะครับให้ธาตุอาหารแก่เขานะครับ บ่เกี่ยวว่าต้นจะเล็กจะใหญ่เนาะครับ นี่ครับ ต้นเล็กๆนะครับอายุประมาณหนึ่งปีนะครับ บ่ต่ำกว่าสามสิบนะครับ ต้นขนาดนี้นะครับนี่ครับ ก็มีสิบต้นเนาะครับ ขั้นนี้เนาะครับเป็นขั้นหน้านะครับก็จะมี ฝั่งนู่นนั่นก็จะเป็นหงเป่าซื้อนะครับที่ได้ห่อไว้เนาะครับ นู่นครับไก่ๆดิบๆก็ ห่างโพดกับปลูกเสริมกันไปเนาะครับ ก็จะ เพราะว่าพื้นที่เฮาหน่อยเนาะครับเฮาก็ต้อง เอาที่ไว้ก่อนครับเพราะว่า ฝรั่งอยู่นี่ก็จะสังเกตได้นะครับว่าต้นจะบ่สูงเนาะครับเพราะว่ามีการตัดแต่งกิ่งอยู่ตลอดเนาะครับเพราะเฮาเก็บผลแล้ว เขาจะตัดแต่งกิ่งไปพร้อมเนาะครับเขาก็จะแตกออกมาใหม่นะครับครับ อันนี้ก็ยัง บ่พร้อมห่อเนาะครับถ่ายอีกจักหน่อยเนาะครับ สภาพต้น ค่อนข้างจะดกเลยทีเดียวนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ชุมพลคนรากหญ้าก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับชม ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับสำหรับ ท่านใดที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ชุมพลคนรากหญ้าก็ ขอสวัสดีครับ